เอาละครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะทำการล่าดาบใหม่ใน King Legacy ทั้งหมดเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยคลิปนี้รีวิวทุกดาบอันใหม่หมดเลยนะครับโยรุ วี สอง ก็รีวิวทุกอย่างรีวิวหมดเลยในคลิปเดียวอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ครบ สองพัน ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยโอ้ยกะจะไม่อัดแล้วนะมาคูมะ
ตัวนี้อ่ะ <laughs> อันนี้ตัวอะไรครับเนี้ย
ตัวอะไร <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะยืมรหัสเข้ามานะแก
เอสโตโฟโมโลติสหรือเปล่า
เฮ้ยดาบนี้คือดาบอะไรเนี่ยดาบใหม่ใช่ไหม
ใช่
คือ
ดาบเพลิงนรกโลกุล
โลกุลขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือจะมีสองดาบใหม่มาใช่ไหมเนี่ยสรุป
ใช่ใช่นี่นี่เกียร์ห้าเนี่ยลูฟี่
ใช่เหรอไหนโอ้ยเฮ้ย
<laughs> มาที่เกียร์ห้าดูผมดิ
จอร์ดี้เกียร์ห้าเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะคุณจอร์ดี้
เออโชว์ให้ดู
เอาละ คนดูวันนี้เนี่ยผมกับพี่ซินนะครับ KINGNONKD กับโมคุมะเนี่ยจะทำการมาล่าดาบใหม่นะครับเอางงจริงๆเนี่ยรหัสของคนนี้เนี่ยมีทุกมีทุกดาบนะครบครบหมดแล้วนะนะครับคือครบหมดแล้วก็คือของน้องที่ผมทำคลิปไปเอ้ยไม่ใช่ดิคนละคนกันนะครับน้องน้องน้องชื่ออะไรนะ
เออ มันซิมครับ
เอาชื่อซิมใช่ไหมผมก็ยืมเข้ามานะยืมรหัสเข้ามารีวิวก็คือมีครบนะสำหรับดาบแต่ว่าผลยังไม่ละกันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาล่าดาบกันเนี่ยนะครับผมพร้อมกับรีวิวทุกดาบเลยนะครับที่
ใช่แล้วครับ
อีโว ครบหมดแล้วนะเออแล้วก็โยรุ วี สองด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับจอร์ดี้ในวันนี้เราจะไปล่าเรือกันนะจอร์ดี้เอ้คิดว่าจะจะได้ไหมของ
แน่นอน
แน่นอนเหรอเฮ้ยแต่อยากเอ
ออกไม่ยากดาบใหม่
แน่แน่
แต่ว่าผมอยากได้
อ่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง
ดาบนี้ว่าที่ผมอยากได้ดาบนี้จริงๆเลยรหัสของผมอะยังไม่ได้เล่นเลยนะยากปะเองได้ยากปะเนี่ยดาบเนี่ยดาบเนี่ยที่ใช้อยู่
เนี่ย ดาบอะไรนะ ซื้อหาซื้อเลยหาซื้อเลยมันซื้อได้มันเทรดได้ด้วย
อ้าวเทได้เหรอ
ตกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง
เอ้าชิบหายละ
ใช่ใช
เทรดได้พี่เทรดได้
โอ่เคงั้นเดี๋ยวกูไปหาเลย <laughs> เอาล่ะวันนี้นะครับขอ สองพัน ไลค์เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งโอเคใครพร้อมแล้วก็ไปดูกัน let's go มามาคุมะเดี๋ยวเรามารีวิวดาบมูรามาสะก่อนเนาะก็คือดาบอันนี้เลยนะครับผมนี่โคตรเท่อะซึ่งพี่ซินก็มีนะ
ใช่ครับ มาจากอาร์โอวี ครับดำเนี่ย
มาจากอาร์วี
จอกกอสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
<laughs> จะกอดจริงโอเคก็เอามาจาก
มูรามาสะ
อาร์ วี เนาะอันนี้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองลองมาดูดิเปิดฮาคิเป็นแบบนี้นะคนดูเท่ไหมนี่ผมว่า skill เขาเท่กว่าเนาะอันนี้คือ อีโว แล้วพี่ซินได้ อี โว ยังเนี่ยหรือว่ายังเลย
วัวขั้นแรกเฉย
ขั้นแรกเฉยเหรอโอเคเดี๋ยวลองลองมาดูนะครับอ่ะ skill แรกนะครับผมไฟนิรันดร์นะครับผม damage ก็แรงนะนี่ดอกห้าพันเหรอไม่รู้แต่อุ้ยโหแต่ฟันโคตรแรง ซิน
ที่ damage มันขึ้นอยู่กับระยะยิ่งระยะไกลมันยิ่งแรง
รอ แล้วแล้วแล้วคือหลอดอะไรหลอดดาบคืออะไรวะ
เวกอะ
ๆเก็บไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดาบดาบก็คือดาบมันจะกลายเป็น
อ่ะโอ้
ดาบสี
โอ้ยโอ้ยโอ้
กลายเป็นไฟโอ
ชิโร่
ยโอ้ยไอ้หนุ่ม้เฮ้ย
ยใจเย็นใจเย็นจะตายแล้ว
จะเอาอะไรจะเอา
เอาหรือเอาอ่ะอยากจะเอานี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่มาดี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 
หรือหรือจะเอาหรือเอา เก็บเกรดเก็บเกรด
มาเก็บเกรดไงเก็บเกรดเก็บเก็บมาอุ้ยเปิดฮาคิก่อน
เก็บเกรดก่อน เก็บเกรดก่อน อืออือ
นี่ไงมาดีมาดีมาดี
อือ
นี่ช่วงนี้เล่นเล่นบอกฟุตบอลด้ว้ยมาดีมาดีเออ
โอ พีพีโหมด
มามาดีมาดีเฮ้ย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 นี่ตายครับ
เออ ลืมกดฮาคิ
เฮ้ยแม่งเท่จริงโอ้แต่ว่าแบบเฮ้ยผมชอบว่ะพี่
ต้องลองเก็บเกรดก่อนเก็บเกรดเต็มแล้วกดใช้
เออ
skill อ่ะมันจะเท่ขึ้น
โอ้กูตาย กูตายเลย โอเคนะครับ
เก็บเกรดครบแม่งกลายเป็นเรนโงคุเลยนรก
โอเคนะผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
โตเกียวยูโร
เดี๋ยวลอง skill X นะครับผมแบบโดนมอนนะคนดู skill X นะครับปุ๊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 บแบบนี้ คมดาบแห่งอะไรนะ
เดี๋ยวมันเก็บเกรดดีเก็บเกรด
แห่งหายหายนะคืออะไรวะหายนะหรือเปล่าหายนะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเก็บเกรดนะ
เก็บเกรดแล้ว skill skill มันจะเปลี่ยน
อ่าโอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวเก็บเกรดนะครับผมมาดู skill ไฟนิรันดร์ดูเก็บเกรดก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
skill Z มันจะขึ้นอยู่กับระยะถ้ายิ่งไกลมันยิ่งแรง
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่พี่
เฮ้ยโอ้ถ้ายิ่งโดนไกลเฮ้ยอะไรอะแมกมาเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นแหละมันเป็นเกรดไง
เฮ้ย เฮ้ยกูต้องกูใช้แมกมาอยู่อุ้ยเท่ว่ะ
เกรด
ถ้าตอนที่ไม่ awake มันจะเป็น skill Z ไปเลย
หรอ
จะเป็นทางตรงมันจะไม่ขึ้นอยู่กับระยะ
อุ้ยเท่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 พี่ชอบว่ะโอเคนะครับผมเนี่ยคนดูจะมีดาบใหม่ทั้งหมดสองอันนะครับอันนี้ก็คือดาบใหม่ผมจะลองโอเค คิว เอ็กซ์ นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลงมาเนาะทิ่มอู้
ไอ้ นะความเท่
หูแสน damage พี่
ที่คนไทย
โอ้แสน damage เลยโคตรแรงอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือดาบมุรามาสะนะครับผมสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเรามาบอกการ drop เนาะก็คือจะอยู่ข้างบนนี้เลยครับป่ะพี่ซินตามมามาด้วยดีมาด้วยดีเกเรจอดี้โอเค บินไปเลยก็คือจะ drop ตรงที่มันชื่ออะไรนะโอเด้งปะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นะ
แต่โอเด้เบื่อเหนื่อยอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ย
<laughs> ใช่เหรอโอเด้งเหรอวะทำไมผมรู้สึกมันไม่เหมือนวะฮะ
สองทาง
โอเด้งกี้เหี้ยขายลูกชิ้นโอเด้ง
โอเด้งโอเด้งนะครับโอเด้งอยู่ข้างบนนี้ ขึ้นไปยังไงวะปึ๊บอ่ะ โอเคจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ
ทุกๆสองชั่วโมงครับทุกๆสองชั่วโมง
ทุกๆสองชั่วโมงนะแล้วก็ อีโว ทำยังไง อีโว
อีโวตีเจ้าทะเลสิบตัวได้หนึ่ง
อีโวดับ
skill
อืม
เสียห้าสิบ gem
เสียห้าสิบ gem ด้วยนะครับแล้วคือไปอีโวตรงไหน
เออเกาะใหม่เนาะ
ก็ใหม่นะครับผมให้ไปดูไหมให้เด็กๆไปดูด้วยไหม
ใช่ มันต้องมันต้องตีเจ้าทะเลก่อนถึงจะเข้าไปได้อะ
ซึ่งน้องคนนี้ตีได้แล้วไง มันจะเป็นแก้วๆแล้วกันเนาะเป็นตีแก้วแก้วแก้วเนาะใช่ไหมเป็นแก้วๆนะครับเออไปที่เกาะใหม่แล้วก็ไปอีโวดูนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับดาบมูรามาสะเดี๋ยวเราไปดาบต่อไปนะครับคือดาบใหม่อันสุดท้ายแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราไปล่าดาบกันนะครับน้องๆเอ้ยยังดิโยรุด้วยโยรุด้วย
ถ้าตียังอ่ะก็ ก็ ใช่
V V สองโยรุ V สองด้วยนะครับวันนี้ที่จะรีวิว เปลี่ยนดาบก่อนเปลี่ยนดาบก่อนมันชื่อดาบอะไรเนี่ยพี่ซิน
ฮะ
อ่านบอกเป็นอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่านบอกเป็นแล้วอ่ะดูจอดิ
ไม่มีไงไม่เคยมี
อ่าอ่านเลยดิกูยิ่งโง่อังกฤษอยู่พอดีด้วยเนี่ย เนี่ยดาบอะไร
นะครับ
ของตกแต่งมีอะไรใหม่ไหม
ไส้คงไส้
โอ้
ดาบ
หน้ากากพวกนั้น
ดาวดาวทำลายล้างนะครับผมประตูแห่งกา
ลองกันวุฒ
ช่างมันเถอะดาบนี่แหละเอาง่ายเลยดาบ
ดัดการเวลาดัดการเวลา
เออดาบการเวลาจบนะครับผมคนดูนี่อันนี้ก็ใหม่นะใช่ไหมไอไอไอเนี่ยใช้อะไรเนี่ยดากอนอะไรเนี่ยพี่ทำอะไรได้บ้างสร้อยสร้อยดากอนเนี่ยเนี่ย
เครื่องประดับ
นะชี้ดูเลย
สร้อย สร้อยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
เพิ่ม damage สายฝน
มันจะ
เฮ้ยนี่เกียร์ห้าป่ะนี่เกียร์ห้า
ใช่ใช่ใช่ผมเกียร์ห้า
เฮ้ยเชื่อเอ้ยเอ้ามันเป็นเอ้าเดี๋ยวนะมัน drop จากไหนอะ
เอ้า
ดับจากบิ๊กมัม
เอ้าเพิ่งรู้
บิ๊กมัมไง
<laughs>
<laughs> โอเค
มาเป็นสิบอัปเดตเลย
มาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับผมมา skill Z นะคนดูอุ้ยถ้าจับดาบยังรอเลยเข้ามาคิดดิว้าวเป็นแบบนี้นะครับคนดูอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะวุฟ ยิงเข้าไปครับว้าว โหโคตรเดือดอ่ะพี่ซินดูดิโคตรชอบโอ้สี่หมื่น damage แรงปะนี่พี่ซิน
ใช้ได้
สี่หมื่น damage เลยนะครับ
อาจจะต้องคอมโบกับผลที่มันล็อกคู่ต่อสู้ได้น่าโกง
อืมโกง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 อันนี้คือโกงเลย ฮู้ ก็ถือว่าสวยงามนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู skill X กัน skill X วูฟ เป็นไพ่เฮ้ยพุ่งเหรอ อ๋อคือจะแรงมากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดเราเอาไปตีบอสเนี่ยแล้วบอสอยู่ตัวเดียวอ่ะถือว่าโอเคเลยนะครับ
กิวมัน cooldown เร็วมากๆเลย
อืม cooldown เร็วมาก
เจ้าทะเล เจ้าทะเลตาย
ดาบเล่มนี้
อย่าง
พี พี ไม่ค่อยดีเอาไว้สำหรับตีบอสเลยพวกนี้ดีมาก
ตีบอสเนาะตีตีบอสเอออย่างนี้เออตีตีเจ้าเลชิวเลยดิเสกเสกรัวๆดิใช่ไหม
ๆใช่พี่
หมดยุคลากหัวคมๆแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ตีรัวๆบางครั้งมัน spam damage ได้
มันมันหมดยุคของของของดาบนั้นแล้วเหรอ
เป็นล้านเลย
ลากของคมของเราอะนะ
หมด หมดยุคล่าล่าหัวแล้ว
โอเคนะครับก็ประมาณนี้การฟันน่ะ แรงไหมเนี่ยโอ้ดอกละสี่พันนะโอเคนะครับประมาณนี้เนาะอืมอันนี้จะ drop จากด้านของเรือนะครับเรือผีเดี๋ยวเราจะไปอ่าไปล่าในวันนี้นั่นแหละนะครับคนดูโอ้โห เกือบสอง damage โอ้โหสองแสน damage เร็วสุดยอดนะครับไป
แต่โอกาส drop ต่ำมาก
ต่ำมากศูนย์จุดเท่าไหร่นะศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
เทรดได้ไหมอะเทรดได้ไม่ใช่หรอ
เทเทเทได้เหรอ
เทได้ครับเทได้เทได้
ฮะ
เทรดได้เทรดได้เทรดได้
เทได้
เท่าไหร่วะเนี่ยน้องอย่าว่างั้นว่าอย่างนี้เลยน้องเท่าไหร่
เห็นก็ขายกันอยู่สองร้อยสามร้อย
อืม
ได้ได้ไหมสองร้อยสามร้อย
เฮ้อยังไม่รู้
พี่เอาเลย พี่พี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
no
เดี๋ยวโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปล่ากันดีกว่านะครับกับน้องๆใน
คือ
Discord ของเรา มาคนดูลืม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  เชี่ยกะจะไปตีอย่างเดียวเลยป่ะโถเอ้ยอ่ะต่อไปนะครับผมได้ของโยรุไหนขอดูหน่อยโยรุโยรุโยรุไหนวะนี่หรอ Dark Blade เนี่ยอันนี้เลยใช่ไหมโอ้ โมเดลมันเป็นอย่างนี้แล้วป่ะพี่ซิน
เนี่ยเทียบกันเก่า
โคล่านกันเหรอ
รีโมเดลใหม่ถ้าเป็นวี
อ๋อหูดูดิครับ
สองเปลี่ยนโมเดล
เงาหัวมันออกดีหัวหัวเกียร์ห้า
ยี่ห้า
เองก็ออกดิจอร์ดี้
วี
นี่ โหยังสวยอ่ะ
นะตามันขยับได้ไหม
ลูกตาลูกตาขยับได้ด้วยนะนี่นะครับ
อันนี้ไม่มี
ก็คืออันเนี้ยวิธีการได้ก็คือง่ายๆเนาะก็คือตีเจ้าทะเลให้มัน drop ด้านของนะ
เอ้ยพี่มันต้องมีสร้อยคอมีฮอกด้วยแต่ผมขายไปแล้ว
เออใช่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 สร้อยคอมีฮอก
กูมีกูมีฮ่าฮ่า
ลงดันนะใช่เหรอ
เฮ้ยพี่แต่พี่
ใช่
แล้วแล้วทำไงต่อ
ลงดันที่ดอกสร้อยคอ
ฮ่าฮ่านี่ไง
แล้วทำไงต่อเฮ้ยกูยังไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่าแล้วก็ไปตีเรือให้มันดับ
ยังไม่ได้ ให้มัน drop อะไร
โอกาสดรอปศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคอู้ skill โคตรสวย
อย่าไปทำเลยแม่ง
skill โคตร
ขาดดับเหี้ยอะไรวะเดีย
โอกาสดรอปหนังหมาเลยดรอปหนังหมา
นี่ไง เฮ้ยแรงนะครับคนดูครับถือว่าโอเคเลยแหละ
ยิ่งไกล damage ยิ่งแรง
จะรู้วีทูจะรู้วีทู
อ๋อยิ่งแบบไกลยิ่ง damage แรง
พอเคยเอาไปปาดเจ้าครั้งนาง damage ขึ้นแสนสาม
แสนสามเลยนะทีเดียวนะ
ใช่พี่มันต้องปาดแบบตรงอ่ะกลางหัวมัน
เงาดับนี่แหละไปตีเรือ
เออเอาเอาดาบนี้นะน้องไปตีเรือนะเคยไหม
เลย แค่
<laughs> โอเคครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ
ดับนี้แรง ตีเรือ เดี๋ยวกูเอามูเรามาสู่ไป
สำหรับด้านของโยรุนั่นเองโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรหัสบักอ้นดีกว่าบักอ้นไม่มีอะไรเลยก็ต้องล่าค่อยๆล่าผมจะไม่ค่อยรีบแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนดูอยากให้พี่กลับมาเล่นก็ได้นะครับน้องๆพี่ก็ต้องไปล่าของนั่นแหละเพราะว่าพี่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็น่าจะมาล่าของอย่างเดียวนะครับใครอยากดูล่าของก็ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้ไปเดี๋ยวเราไปลุยกับพี่ซินเมาคูมะกันเลยดีกว่าละกัน
ซื้อ
เฮ้ยจอร์ดี้โดนกวนตีนเหรอจอร์ดี้คิงนั่น
ไอ้
โดนแมวกวนตีน
อ๋อเหรอโดนคนกวนตีน
ไอ้ภาษาไทยวันละคำ
มา เรามาแอรอยกันก่อนละกันซื้อเลยไหมซื้อเลยไหมไปเลยไหมเรือโอ้ราคาเรือแพงเกินดูดิโอ้โห Robux ไม่พอเติมแป๊บหนึ่งเติมคิตันช็อปแป๊บคิตันช็อปโอ้ ท้อว่ะ
อะไรคือไอออฟเฮเวน
มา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  เราจะเสกแค่ลำเดียวนะครับคนดู Robux ผมไม่พอครับ
จน
จนอย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยดิน้องๆไปซื้อเสื้อพี่บ้างดิเฮ้ยบางทีก็น้อยใจเหมือนกันนะเว้ยโอเคทางนู้นพี่
กู หลังเกาะนุ่นเลย
หลังเกาะนู่นเลยอ่ะโคตรไกลไปลุยเลยครับคนดูเรามาลุ้นกันนะครับก็ผมไปตีมาละสามประมาณสามอันนะครับผมสามเรือนะครับคือไม่ได้เลยสามลำอ่ะไม่ได้เลยเลย ได้แต่ตังตังตังแล้วก็ผลผลผลนะใช่ไหมพี่ซิน
ใช่
<laughs> พี่ก็โดนพี่ก็โดนเหมือนกันนะน่าจะเกิดประมาณตรงไหนวะ
ลา ลาเขียวไม่เคยได้ร้อยกว่าตัวแล้วยังไม่ได้เลย
เอาเอาได้แล้วไม่ใช่เหรอพี่ซิน
ไม่ได้อะ
อ๋อหรือว่าใช้ตัวนั่นเหรอใช้ตัวอีกตัวหนึ่งเหรอ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจอร์ดี้ในอีกจักรวาลหนึ่งเฉย
ก็ได้อีกจักรวาล
อ๋อมีสองตัว
ๆเออมีเป็นมีเป็นดาวมีเป็นพันตัว
ฮะ อ่า
อืม
เป็นลัทธิ
ก็ดีเลย
อ๋อคือว่ามีคนได้รหัสเออมีคนได้ดาบแต่ว่าแต่งตัวเป็นจอร์ดี้
จอร์ดี้เป็นลัทธิ เขามีตั้งนานแล้ว
อ๋อเลยเลยยืมมา
ใช่
ก็ว่า
อืม คือ
โอเคมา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 ลุยกันเรามาบุกเรือดีกว่านะครับผมโจมตีเรือเดี๋ยวให้น้องเขาใช้นะนะดาบโยรุนั่นเองนะครับผมโอ้โหเนี่ยขนาดผลปีศาจผมนะดู ยังไม่ถึงแสนเลยนะ
ปาดคมหน้าเรือกลางเรือไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
อืม
โอ้เก้าแสนเก้าแสนเจ็ด
แสนโอ้โหฮะ
เก้าแสนเจ็ด
เก้าแสนเจ็ด
ใช้ดาบอะไรอะ
ใช่พี่
ดาบอะไร
โยรุ
โอ้
เออโยรุมโกง
มันจะขึ้นอยู่กับ hitbox เลย
เชี่ย กูกูกูรีบเลยทำเลยแล้วกันนะกูอยากทำแล้ว
จะทำได้หรือเปล่า
กูอยากทำแล้ว
ตี ที่แสนสามตีเรือเก้าหมื่น
โอ้กูขอลองดาบนี้ดูดิ
กว่า
ลองดาบนี้ดูดิ โอ้โหอย่างน้อยเลย โอ้อย่างน้อยเลยเออตายตายเออเออตายผมตายเลยผมเตยเลยผมเตยเลยผมเตยเลย
โอ้ ตายได้ไงครับ ต้อง
อีก
เกมนี้ต้องเดินต้องเดินตลอดเวลาครับไม่งั้น โดนมันยิงตาย
โดนฆ่าตายไงผมไม่โดนฆ่าตายตลอดเลยเพราะว่าไอเขาเรียกว่าเรือเนาะมันล็อกเป้าปะใช่ปะ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ล็อก
ต้องต้องเดินต้องเดิน
มันล็อกเว้ย
มันลากหัวคมๆมึงอยู่ไหมเนาะ
<laughs> มันล็อกผมอะพี่มันล็อกยับยับเลยอะแก
ใช้สเต็ปเดิมครับ
เอากูตายเอา
ตุ๋ย
ไงไงเราไม่เป็นไง
โอ้
โอ้
กูตายรัวๆเลย ต้องจุกด้วยเหรอ
ดาบมูรามาสาก็ตีดีนะพี่
ถึงแล้ววะไม่ถึงเนี่ยอยากเข้าไปใกล้เลย
กลัวตุยเหรอ
แล้วเข้าไปใกล้
เฮ้ยแต่แต่บอกเลยตอนเปิดกล่องแม่งมันนะเว้ย
กูลากหัวคมๆสูตรเดิม
<laughs> ชอบมากเลยเวลาเปิดกล่องของเนี่ยเรือถือรู้สึกแบบ
กูรู้
ๆอา
ยิ่งใหญ่
แล้วว่าทำไมตายเหี้ยแม่ง
ตีจ้านี่โคตรโกงเลย
ขึ้นไปบนเรือก็ตายดิครับ
ใช่เหรอโอ้กูตายอ่ะโอ้
รออะไรอ่ะ ขึ้นบนเรือ
โอ้โอ้โอ้ตายแกโอ้พอพอพอเดี๋ยวผมเป็นคนยืนดูพวกคุณแล้วกันนะพอเลยพอเลย
ขนาดนั้นเชียว
คุณเชื่อคุณคุณจะคุณจะได้ไหมเนี่ยคุณจอร์ดี้
ได้แน่นอน
มั่นใจเกินไปแล้ว
ผมเห็นอนาคตแหละ
ได้แน่นอนใช่ไหม
ใช่
ผมต้องได้ก่อนต้องได้ก่อนคุณเอาผมตายอีกแล้วเหรออย่าบอกนะอย่าบอกนะคือคือกูค้างเลยตอนนี้คือกูเดินแบบค้างเลย <laughs> เอ้า เอาแล้วเกม เพลงอะไรพี่
ทำจงใช้สกิลไม่รู้เหมือนกัน
ลองร้องใหม่ดิ
ซาลามานามานา
เหมือนอะไรกูไม่เคยฟัง
อ๋อ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไร
เออ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยฆ่าดิอีกนิดเดียวเองเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวพี่เอามันเอามันโถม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 
เฮ้ยมีคนใช้เอ็กมัด
เฮ้ยกูลุ้นว่ะกูลุ้นว่ะ
ด้วย
อีกมัดก็มา ไม่มีใครแทบจะไม่ใช้แล้วอีกมัดอ่ะพี่ แต่บักหมอนี่มันใช้เหรอ
โอ้ยแย่โอ้กูจะตายกูจะตาย
นี่ไงกูดูดเรือคมๆเลยกูดูด
กูจะมาตาย
สุดท้ายสืบ
ดูดปากไปเฮ้ยตายแล้ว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 
เรือแตกไปเลย
พังไอ้โง่ไอ้โง่ดำน้ำก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าอย่าอย่าเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเฮ้ย
ดำน้ำดำน้ำ
ผมทันปะเนี่ย ผมทันปะเนี่ยพี่เฮ้ยเกมเฮ้ย
ไม่รู้
มอบไปแล้ว
ออกมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกมเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่างนี้ดิเเฮ้ยแล้วมันนานมันจะหายไปอ่ะเฮ้ยชิบ
โดนใครลูกผมอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ใช่เว้ยพี่มันบั๊กอะแล้วผมก็ลื่นไปเลยเว้ยไอ้เชี่ยอย่าทำอย่างนี้
อู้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 กูได้แล้ว
ฮะ
Dragon Darkness ไว้ทำโย้รุ
โอ ไม่
ใช่เหรอเอาดีๆพี่ได้เหรอ
ขนาดเชียว
ได้
ใช่เหรอไอ้เชี่ยกูกูต้องได้ดีวะกูต้องได้ดีแกไอ้แกนี่ได้
ได้
ขนาดนั้นเชียวหรือ
ไอ้แกนี่ได้กูต้องได้เว้ยขอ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 
ไอพี่ ดากอนเนกเลสใช่ไหมหรือว่ามันจะขึ้นเป็นพลังสีเขียวอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรเลยเอ้ามีแต่เงิน
เอาโอ้หมดแล้ว
เอ้าเอ้า เอาไอ้เหี้ยเลย
อืม
ไอ้เหี้ยเนี่ย
หมดแล้วน้องชาย
เอ้าหมดแล้วเหรอขอเธอพี่ตัวเดียว
จบละ
อันเดียวได้ไหมขอร้องได้ไหมขอ
ได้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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้าขอคือขอเดียวพี่ไม่ใช่แต่พี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วไว้ทำยูรุ
โอเคได้ได้ได้ขอดูดิขอดูดิขอดู
ดองไว้อันนี้ดองไม่ไม่ทำก่อนครับดองไว้หรือว่ามันต้องทำเลยไม่ต้องไหม
โอเค
ของพี่มัน
อ่ะ
drop เป็นแบบไหนอะ Dragon Necklace เลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยขอไปดู หน่อยเฮ้ยเลขเลขเสกยังเลขเสกเสกยัง
Dragon Necklace มันของแต่งนะพี่มันไม่ใช่โยรุมันคือแอ c เซสซอรี่ลีเจนดารี่ Dragon Necklace ได้แล้วพี่
เอ้า เอายังไม่ได้เหรอเองไม่ได้เหรอซินเอ้า
<laughs>
เอาเองไม่ ได้
ได้
Dragon Necklace อะพี่มีแล้วนะ Dragon Necklace อะมันทำได้ด้วยเหรอ
เอ้า
Dragon Necklace
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าดาบดาบ
ไม่แต่กูไปทำได้ไหมเดี๋ยวไปลองดูไปลองดูไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระระ
ไปลองดูก็ได้พี่
เออไปลองไปลอง
ดาบเองอ่ะ ระดาบเองได้ยัง
ดาบมันไม่ใช่ดาบ
อ๋อมันคือไอ้นั่นนะ
มันคือของไว้ทำโยรุ
อ๋อไหนไหนเองเราไปทำดิซินอยู่ตรงไหน
อ่าไปทำเลยก็ได้ไป
ก็มาเอาก็มา มามามาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อาเรือจะแตกเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานนะคนดูโอเคไหม ไปเดี๋ยวเราไปตีเลย
นี่ไงเดี๋ยวนะ
ข้างๆเกาะนี่เลยงั้นเหรอ
เอาล่ะคนดูครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เผื่อไปออกเซิร์ฟแล้วเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับประมาณนี้วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เลยเลยรอดูเสียงพี่ซินมันจะได้เลยไหมได้ไหมพี่ซิน
ตีนเลย
ไม่รู้
ได้เลย เอาก็ลองเก็บกล่องดูสิได้ยังได้ครบยัง ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
เราจะได้ไหม
แล้วคือกูไม่ได้ไหว้อะไรเลยไง
เปิดกล่อง สีมณี
เปลี่ยนจอดิพี่
ได้แต่เอสเอสซอรี่อ่ะเป็นได้เหี้ยเลย
<laughs> โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายคนดูไม่ไม่ได้อะไรเลยนะบ๊ายบายครับ
เรือ